ผู้ชมครับ การก่อสร้างปรับปรุงหรือต่อเติมอาคารรัฐสภาเนี่ยนะครับมี สิบห้า โครงการเนาะ โครงการที่แพงที่สุดที่ผมไปตรวจค้นดูเนี่ยนะครับก็คือโครงการก่อสร้างอาคารจอดรถของอาคารรัฐสภานะตอนนี้เล่าด้วย ความหวังดีจริงๆนะครับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมีการยื่นคำขอไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ล้านบาทเศษๆนะครับซึ่งก็จะเป็นการก่อสร้างดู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 กรอบสีแดงด้านบนนะกรอบสีแดงด้านบนนะด้านบน การก่อสร้างอาคารจอดรถของอาคารรัฐสภาเพิ่มเติมบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาตามแนวถนนสามเสนนะครับอันนี้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านถูกไหม ก็ว่าก็ว่าสูงแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าท่านผู้ชมผมดูให้ดูกรอบน้ำเงินฮะ นี่คือกรอบน้ำเงินนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยกิน งบประมาณ ไปเขาเรียกเป็นงบผูกพัน สามฤดูกาลคือสามปีงบประมาณด้วยกันนะครับก็คือปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเห็นไหมครับปีหกเก้าดูนี่ชี้ผมนะ ตั้งงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ล้าน ปีเจ็ดสิบตั้งงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ล้าน ปีเจ็ดหนึ่งตั้งงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ล้าน ผมสรุปให้ตรงนี้ รวมแล้วเนี่ยเป็นงบประมาณผูกพันนะครับการก่อสร้างอาคารจอดรถ หลังใหม่เพิ่มเติมเนี่ยนะ สามปีงบประมาณรวมแล้ว สี่พันสองร้อยสี่สิบแปด ล้าน กับอีก สองแสน บาท สี่หมื่นแปดพันสองร้อย นี่ครับ พูดง่ายๆกลมๆคือ สี่พันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ หนึ่งพันสี่ร้อย นี่แค่ฤดูกาลเดียวปีงบประมาณหกเก้าที่เป็นคำขอแต่ถ้าสามปีคืองบผูกพัน สี่พันสองร้อย ล้านน่ะ โอ้โหมันมัน มันมากเกินไปแล้วถ้าท่านผู้ชมนึกภาพดูว่า อาคารสตง สองพันสามร้อย ล้านนะครับอาคารสตงอ่ะ แต่อันนี้ สี่พันสองร้อย ล้านอาคารจอดรถของสภาท่านผู้ชมโอเคแต่เดี๋ยวคงมีการปรับลดลงไปแหละนะครับเพราะว่าคำขอเนี่ยยังร่างพรบงบประมาณยังไม่ได้เข้าสภา เดี๋ยวผ่านชั้น วาระหนึ่งโดยเฉพาะวาระสองนะโดนตัดแน่ๆผมผมผมย้ำเลยโดนตัดแน่ๆแต่ จริงๆเนี่ยไม่ควรตั้งสูงขนาดนี้ในช่วงนี้หรือไม่ โอ้โหจับตาดูต่อไปครับ